หมุนให้ออกดูซ้ำ
ถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวงอันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบ60 บาทอะ
ใช่
เดี๋ยวโทษที มันเยอะ
เต้นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะเลย
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลขเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลขตอนนั้นออก
เมื่อกี้ออกเลขอะไร
เขาไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีท้อง รูป25อะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมด
ใส่ เขาใส่อย่างนี้นะครับ
ไม่มีเหรียญ
ไม่มีเอาเลข8มีเลขเดียว
เลข8เหรียญเดียว
ตอนอาจารย์เนี่ยตอนแรกอาจารย์ธีรพรบอกว่าไปซ้ายไปขวา
มัน
ความเป็นจริงมัน
ปิดฝาไม่ได้
เนี่ยมันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ล่างแล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิด สักครึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมถึงว่าผมไม่เห็นเนี่ย
ใครขโมย
ปกติต้องมีที่ปิดนะ
ที่ปิดไป ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
อาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
เนี่ย เป็นการที่แบบ จะเด้ง มันไม่ลูกมันไม่วิ่งตาม
เดี๋ยว เอาใส่ให้หมดนะ
ใส่หมดเอาใส่หมด
เดี๋ยวจะล็อกเลข
มันมีแบบลวกไอ้แบบ อันนี้คือแบบลวกแล้วแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
ล้วงไป10 ปี
เลิกเขาเลิกล้วงไปตั้งนานแล้ว
ล้วงไป10 ปี
อ่ะฮะ หมุนนะ ไม่อยากไอ้เลขที่ใส่ยกลองยกดูดิยกดู
อ๋อ
8 5
อุ้ยออกนะอาจารย์
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
อ่ะโอเคโอเคยกใส่ไม้ใส่ไม้ ใส่ไม้ใช่ใส่ไม้ใช่
ออกได้แล้วครับออกได้